สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาไหมนะคะ โชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคอมเมนต์นะคะ ต่อนะเรามาดูกันนะคะว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาไหม เข้าใจว่าตามคลิปนี้คือคุณและเขาเนี่ยได้มีการห่างเหินในความสัมพันธ์กันออกไปนะคะ มีประเด็นความสัมพันธ์ที่ผิดใจกันที่จะยุติกันก็ดีบล็อกกันก็ดีทะเลาะกันก็ดี หรือว่าเข้ามาปุ๊บๆแล้วก็ออกจากความสัมพันธ์ไปเนี่ยคุณก็รอเขาอยู่นะว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาหรือเปล่านะ มาเรามาดูกันค่ะ บางคนก็ประมาณว่าฉันจะไม่เอาใครแล้วว่าฉันจะรอแต่คนเนี้ยอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แล้วก็มาดูว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาไหมนะคะ สองดาบ ขณะที่ยังไม่ได้พัดพากลับมาสายลมแห่งความคิดถึงนะคะ ก็พัดพามาก่อนละค่ะ อาจจะยังไม่ได้พัดพาตัวมาตอนนี้ แต่สายลมแห่งความคิดถึงมันพัดพามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พัดพามาตลอดเวลาด้วย เข้าใจว่า ทุกค่ำคืนคุณน่าจะสัมผัสถึงความคิดถึงของเขาได้นะ ยิ่งถ้าเกิดเขาว่าง หรือว่าเขาเสร็จจากภารกิจการงาน แล้วเขาส่งความคิดถึงมาหาคุณนะรับรองว่าคุณจะรับรู้ได้ด้วยแบบ เซนส์อะเซนส์เธอจะรับรู้ได้อย่างแรงมากเนี่ยสายลมแห่งความคิดถึงนะพัดพามาก่อนแล้วนะคะ ถ้าคุณจะพัดพากลับไปก็พัดพาได้นะคะ ถ้าลักษณะสองดาบแบบนี้แสดงว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยสื่อสารการทรจิตทางทรจิตได้นะ และอย่างที่แม่หมอเคยบอกว่าคนที่จะสื่อสารทางทรจิตได้ก็คือคนที่เป็นคู่เนื้อคู่กันจริงๆเท่านั้นจึงจะสื่อสารกันได้นะ บางครั้งคุณอาจจะสงสัยว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่หมอแบบว่าคิดถึงเขาคิดถึงคิดถึงคิดถึงเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ออกจากตัวไม่ได้ทั้งที่ เขาก็ไม่ได้ติดต่อมานะเขาก็ไม่ได้หวานแหววอะไรกับเราป่ะไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเราแล้วเขาก็ออกจากความสัมพันธ์บล็อกกันไปทะเลาะกันไปไม่รู้กี่รอบแล้วอะ แต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเอาเขาออกจากหัวไม่ได้และที่สำคัญบางทีรู้สึกคิดถึงเขามากคิดถึงคิดถึงไม่รู้เป็นอะไรนะแล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาด้วยอ่ะ สาเหตุเพราะว่าเขาส่งความคิดถึงมาหาคุณ คุณก็เลยรับรู้ได้นะคะ เพราะว่าเขาคือคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ สายลมแห่งความคิดถึงนะคะ ก็พัดพามาหาก่อนแล้วนะคะ ราชินีไม้ 5 ดาบ The Tower 9 ถ้วย แน่นอนที่สุดว่าพวกคุณเนี่ย มันต้องมีเรื่องผิดใจกันแหละค่ะในเรื่องของประเด็นความเจ้าชู้ในเรื่องของประเด็นความที่แบบว่าทะเลาะกันบล็อกกันผิดใจกันอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง รู้สึกผิดหวัง กับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างมากก็เท่ากับว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่ะจะต้องไปทำเรื่องรักสามเศร้าให้เกิดขึ้นแน่นอนจนทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเสียความรู้สึกรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขากระทำกับคุณ แล้วมันเกิดขึ้นแบบปุบปับด้วยนะเสี้ยววินาทีเดียวเองอะที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจบความสัมพันธ์ของพวกคุณไปแบบว่า โอ้โหมันแค่บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องของการเข้าใจผิดก็ได้นะแต่ว่า จะบอกว่าประเด็นเล็กหรือประเด็นใหญ่ก็ตามเนี่ยมันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าเสียความรู้สึกมากมากนะอยู่ตรงนั้น ตัวคุณเองนะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะถ้าบอกให้รอคุณก็รอแล้วคุณเป็นคนที่มั่นคงนะเป็นคนที่ไม่ได้มาสนใจในเรื่องของความรักอะไรมากมายเพราะ คุณน่ะมีภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงานในครอบครัวอาจจะเป็นผู้บริหารอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องภาระรับผิดชอบงานตั้งเยอะตั้งแยะตั้งมากตั้งมายเนี่ย คือคุณอาจจะไม่มีเวลามานั่งสนจิตสนใจในเรื่องเกี่ยวกับ ความรักด้วยซ้ำไปนะคะเผอิญว่าได้คุยกับไอ้คนคนนี้แล้วคนคนนี้ก็ทำให้รู้สึกดีรู้สึกว่ามันน่าจะสุขสมหวังในความรักครั้งนี้แล้วเนาะเอาไปไปมามาอีตาคนนี้ หรือคุณเธอคนนี้ดันมาทำประเด็นให้เกิดดราม่าขึ้นมาเกิดความรู้สึกว่า เอาอะอยู่ดีๆเธอไปมีคนใหม่เหรอเธอไปจีบคนใหม่เหรอคือไปจีบคนใหม่ให้คุณเห็นหรือเปล่าก็แน่ไม่แน่ใจนะปุบปับอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดการยุติในความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีๆแบบปุบปับกันขึ้นมาและตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเสียเซลล์ <laughs> เสียความรู้สึกมากแต่ถามว่า ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจบลงหรือยัง มันจบชั่วคราวนะมันไม่ได้จบจริงๆนะมันจบชั่วคราวมันไม่ได้จบจริงๆมันจบเพราะความเข้าใจผิดนะคะในทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความจบชั่วคราวเนี่ยเขาก็ยังส่งกระแสจิตมาหาคุณว่ายังรักคุณอยู่นะยังรักคุณอยู่และตัวเขาก็เหมือนกับว่ายังไม่มีใครนะ ก็ยังอยู่เป็นโสดนั่นแหละ มีเป็นคนที่ มีความอบอุ่นมีความเขาเรียกว่ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความที่ จิตใจดีงามเป็นคนที่เป็นที่พึ่งพิงพึ่งพา ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่ผู้อื่นเนี่ยได้ดีนะคะคนคนนี้แต่สำหรับเรื่องตัวเองและแก้ปัญหาตัวเองได้ยากมาก <laughs> พอมาเจอเรื่องตัวเองแล้วติดแงกไม่รู้จะไปแก้ไขยังไงนะคะโดยเฉพาะการกระทำที่ผิดพลาดต่อคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกห้าดาบนี่คือมัน คือแบบไม่น่าเลยอ่ะ คือแย่แย่ <laughs> ความรู้สึกคือแย่แล้วมันเกิดแบบปุบปับด้วยนะ The High Priestess ที่สำคัญสถานะคุณกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความชัดเจน เขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณถูกไหมคะ แต่ในความรู้สึกรักและผูกพันมันกลับมีอยู่ตรงนั้นมีอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขารักคุณนะ เขาหลงรักคุณมากๆเลย เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อ คุณเป็นคนดูดีอ่ะ และที่สำคัญเขาก็รู้ด้วยว่าคุณและเขาเนี่ยคือคู่รักในอดีตชาติกัน เป็นคู่ที่ ต่างวัยกันอย่างสิ้นเชิงนะคะต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้ และเขาก็ตกหลุมรักคุณอย่างมากมากด้วยนะ และเขาก็เชื่อว่าในที่สุดแล้วนะโชคชะตาน่ะจะพัดพาเขากลับเข้ามาหาคุณ เพราะว่ามันมี6ถ้วยขึ้น6ถ้วยขึ้นหมายความว่าคนรักเก่าเนี่ยจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ในความสัมพันธ์มันอาจจะ นิ่งๆไปถูกปะมันอาจจะนิ่งๆไป แต่มันคือนิ่งแบบชั่วคราวแค่นั้นเองนะคะ The Lover เขาน่ะหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะคะ รักคุณอย่างมากๆเลย แต่ด้วยความที่เขาทำผิดกับคุณทำให้คุณเสียเซลล์อย่างมากเนี่ย เสียความรู้สึกอย่างมาก มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยจะกล้าแสดงความชัดเจนออกมากลัวว่าเดี๋ยวแสดงออกมาแล้วคุณจะ ไม่รับรักเขานะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งๆแล้วส่งกระแสจิตมาเอาประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวคุณเองคุณก็แบบ ชิวๆไง คุณก็หาเลี้ยงตัวเองอยู่กับตัวเองได้ไง เขาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอให้คุณเนี่ย ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เขา หรือคุณอาจจะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ว่าขอให้เขาย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ได้ไหม ตัวคุณและตัวเขาน่ะต่างก็เป็นคนที่มีความเมตตา มีศีลธรรม มีคุณธรรมด้วยกันนะคะ แต่เขาบอกว่าในที่สุดแล้วโชคชะตานะคะ ก็จะ พัดพาเขาเนี่ยค่ะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณและจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะไม่ต้องห่วง The Emperor เขาเป็นคนที่ อาจจะค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวงเอาไม่ใช่ The Emperor The Hierophant สิเขาอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ ขี้หึงขี้หวงสักหน่อยนึง เนี่ย The Emperor พูดถึง The Emperor The Emperor ก็มาเลย The Emperor นี่นะคะ เขาเป็นคนที่มีความชัดเจนมีความมั่นคงในจิตใจนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง สารพัดแบบขี้กักในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ The Death The Death ความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมานใจที่เขาได้รับนั้น หรือว่าที่คุณได้รับมันจะจบสิ้นไปนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แน่นอนที่สุดว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาหาคุณอย่างแน่นอน พัดพามาแบบปุบปับนั่นคือเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณอย่างปุบปับ อย่างชนิดว่าไม่คาดคิดเลยนะคะ บางคนอาจจะขึ้นเครื่องมาหาเลยก็เป็นได้นะ เดินทางมาหาคุณเลยก็เป็นได้ดูสิ คุณและเขาเนี่ยเขาเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เสียใจอะเสียใจกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกในครั้งนี้และที่สำคัญเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะเกิดวิกฤตปัญหาในเรื่องของการเงินปะ The Death กับ5เหรียญเหมือนว่าเขาเกิดวิกฤตช็อตในเรื่องของการเงินนะ The Tower The Death แล้วก็5เหรียญเหมือนกับว่าเขาอาจจะถูกโกงในเรื่องของการเงินธุรกิจอาจจะมีปัญหาปุบปับเกิดขึ้น จนเขารู้สึกว่า เขาต้องทำสถานการณ์การงานและความมั่นคงตรงนี้ของเขาให้ชัดเจนก่อนนะคะก่อนที่เขาจะมาสร้างความชัดเจนกับคุณได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะดูตามหน้าไพ่เหมือนกับเขาเพิ่งฟันฝ่า ความที่การเงินการเงินเหมือนล้มลงไปเหมือนมีคนโกงก็ได้นะมีคนหักหลังในธุรกิจก็ดีนะคะแบบปุบปับ อะไรงานที่เขาคาดฝันไว้เงินที่เขาคาดฝันไว้สุดท้ายมันเหมือนกับมันล้มคลื่นตรงข้างหน้านะคะ เขาก็เลยต้องเหมือนกับพยุงตัวเองก่อนเนาะส่วนหนึ่งนะ ด้วยเหตุการณ์เนี่ยมันมาเป็นแบบนี้3ดาบโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นรู้แต่ว่าเขาอะทำให้คุณเสียใจและเขาพยายามคือเขาอาจ จะทำให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ป่ะเขาเป็นคนที่ อาจจะไปจีบคนอื่นให้คุณเห็นน่ะ จนทำให้คุณรู้สึกเกิดประเด็นดราม่าทุกข์ใจแล้วก็ออกจากชีวิตของเขายุติในความสัมพันธ์ไปนะคะ ตัวเขาเองอะสิ่งที่เกิดขึ้น มันกลับสร้างความทุกข์ระทมใจให้กับเขาเต็มๆตัวคุณเองก็อาจจะทุกข์ใจนะแต่รู้สึกว่าเขาจะทุกข์ใจมากกว่าคุณอีก คือเขาทุกข์ระทมอย่างหนักหน่วงอะทุกข์ระทมในเรื่องของการงานการเงินไม่พอยังทุกข์ระทมในเรื่องของความรักความรู้สึกที่ทำผิดกับคุณแล้วทำให้คุณเสียอกเสียใจทำให้คุณแบบ ไม่เชื่อใจเขาทำให้คุณหยุดความไว้วางใจในตัวเขาไปนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเสียใจเขาทุกข์ทรมานใจนะ Knight of Cups แน่นอนที่สุดว่าเขาจะกลับเข้ามามอบความรักให้คุณอีกครั้งหนึ่งโชคชะตายังไงยังไงก็ไม่สามารถกั้นคุณกับเขาได้ไม่ว่าเขาจะต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนต้องใช้ความพยายามขนาดไหนนะคะนี่เหน็ดเหนื่อยและพยายามขนาดไหน ในที่สุดแล้วนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ The Justice แน่นอนที่สุดว่า เขาจะให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นะจะไม่เหมือนกับอดีตที่แบบว่าเอาคุณเป็นคนในความลับไม่ยอมให้สถานะกับคุณ แล้วก็ทำให้คุณเข้าใจเขาผิด ทำให้คุณเป็นฝ่ายเหมือนเป็นฝ่ายที่แบบวิ่งเต้นในความสัมพันธ์การแสดงออกในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวในขณะที่เขาอาจจะ ไม่ค่อยจะแคร์ไม่ค่อยจะสนใจในความรู้สึกของคุณในที่ผ่านมาเขาบอกว่าโชคชะตานับจากนี้เนี่ยจะพัดพาเขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งและเขาจะมา ให้ความชัดเจนให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์เขาจะเป็นฝ่ายแสดงออก ในซึ่งความรักและความปรารถนาที่มีต่อคุณโดยที่ไม่ใช่คุณเป็นฝ่ายเรียกร้องแล้วค่ะคุณไม่จำเป็นต้องเรียกร้องละคุณอยู่เฉยๆชิวๆเขาจะเป็นฝ่ายมาหาคุณเป็นฝ่ายรุกมาหาคุณเองและที่สำคัญการมาหาคุณครั้งนี้เป็นการมาแบบปุบปับมาด้วยใจที่รักนะคะโดยมาด้วยใจที่รักและเขาจะจดทะเบียนสมรสกับคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะถูกต้องตามกฎหมายเลยสี่ไม้เท้า เขาจะแต่งงานกับคุณนะคะ ถามว่าโชคชะตาจะพัดพาเขากลับมาไหม 1,000,000% นะคะพัดพากลับมาค่ะกลับมาเพื่อแสดงความชัดเจนในความสัมพันธ์ การเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมไปถึงการแต่งงานมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะคะการจดทะเบียนสมรสมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์เพราะถ้าเขาไม่ย้อนกลับมาเขาจะทุกข์ทรมานไปจนวันตายเขารู้ตัวดีเขารู้ตัวดีเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นอ่ะ คนที่ทุกข์ที่สุดเนี่ย คือตัวเขาเองไม่ใช่ใครเห็นไหม สามดาบ The Moon The Death คนที่ทุกข์ที่สุดทุกข์ระทมทุกวันทุกคืนกลางค่ำกลางคืนก็คิดถึงคุณพร่ำเพรื่อพนึงหาแต่คุณพยายามส่งกระแสจิตไปหาคุณทุกวันทุกคืนด้วยซ้ำไปเขารู้ว่าเขาผิดต่อคุณไง แต่เขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดแบบเสี้ยววินาทีเดียวเองแต่สร้างความทุกข์ระทมในจิตใจให้เขาได้ยาวนานมากและทุกข์ระทมแบบขั้นลึกสุดเลยนะดังนั้นเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ โชคชะตาจะ พัดพาเขากลับเข้ามา แสดงความชัดเจนความรักต่อคุณนะคะแล้วก็จะแต่งงานกับคุณจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ด้วยนะคะโอเค ก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ